สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนพื้นหลังรูปภาพนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะ เอารูปภาพมาแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังเพื่อที่จะ ใช้รูปภาพนั้นสร้างโปรไฟล์หรือว่าใช้ประกอบ การนำเสนอสื่อต่างๆนะครับ วิธีการก็คือเราเข้ามายังเว็บไซต์ ตัวนี้ครับ tinywow dot com นี่พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ ไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเราลองคลิกดูก่อนครับ แล้วก็เลื่อน ตัวคำสั่งลงมาครับ สังเกตดูตรงคำว่าเปลี่ยนพื้นหลังของรูปนะครับ ตรงนี้ครับ เป็น ตัวคำสั่งเปลี่ยน พื้นหลังของรูปภาพนั่นเองครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งรอตัวโปรแกรมประมวลผลนะครับ ก็จะไปเจอเมนูตัวนี้ครับ เปลี่ยนพื้นหลังของรูปภาพ หรือว่า Change Background Photo นั่นเองนะครับ เราก็ไปเลือกภาพ ที่อยู่ใน พี ซี หรือว่ามือถือของเราแล้วแต่ครับ ตัวนี้ก็จะใช้รูปภาพที่อยู่ในเครื่องตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เราก็กดอัปโหลดเข้ามาเลยครับ ระบบก็จะประมวลผลให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็จะรอสักครู่นะครับ เครื่องช้าหรือเร็วอยู่ที่สเปคของเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพที่เราจะใช้เปลี่ยนพื้นหลังเรียบร้อยนะครับ ตัวบนนะครับ ตัวสีตัวนี้อาจจะเป็นสีทึบนะครับ เราลองดูครับ พอกดปุ๊บก็สังเกตดูตำแหน่งที่ตัวอย่างภาพนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีไปตาม ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการพื้นหลังตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ภาพนะครับ คลิกดูสักภาพอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพที่เราเลือกได้เปลี่ยนไปแล้ว พอเราได้ภาพพื้นหลังเรียบร้อยนะครับ เราต้องการที่จะ ย่อภาพต้นฉบับของเรานะครับ เราก็ สามารถคลิกที่ภาพนะครับ แล้วก็ย่อลงนิดนึง จัดตำแหน่งให้ดูสวยงามอย่างนี้นะครับ หรือจะขยายก็สามารถที่จะเอาเมาส์มาชี้ในตำแหน่งที่มีลูกศรสองทางนะครับ แล้วก็ดึงขยายได้เลยนะครับ ย่อขยายได้ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ล่างขวา พื้นหลังตัวนี้ พอเราได้เสร็จแล้ว เราก็ต้องการที่จะเอาภาพนี้ไปใช้งาน เราก็จะกดตำแหน่งดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มดาวน์โหลด หรือ เราต้องการที่จะดูเพิ่มเติม กดปุ่มตรงนี้ครับ เพิ่มเติม รูปภาพมีให้เราเลือกภาพนี้ก็ได้ครับ กดเลือกหนึ่งครั้ง แล้วก็ยืนยัน อย่างนี้นะครับสังเกตว่าจะได้ภาพบรรยากาศหรือว่าภาพวิวสวยงาม ตรงนี้ย่อขยายได้ตามใจชอบเลยนะครับอ่ะพอผมได้แล้วครับ ต้องการภาพนี้ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เพื่อที่จะนำรูปภาพนี้ไปใช้งานนะครับ ระบบจะประมวลผลอีกครั้งหนึ่งร้อยนะครับ รูปภาพประมวลเสร็จเรียบร้อย พร้อมพื้นหลังที่เราต้องการ ก็จะโหลดลงมาฝั่งซ้ายมือนะครับ เราก็ กดขึ้นไปดูได้เลย นี่คือรูปภาพที่เราได้เปลี่ยนพื้นหลังหรือว่า background โดยเว็บไซต์ tinywow dot com.